สบายดีสบายดีพบกับ
เฮ็ดอบเอาเนาะ
ข้าพเจ้าอีกแล้วคิดปากลายมื้อนี้ข้าพเจ้าได้มาลิ้นนาเนาะลิ้นนาเจ้าภาพเนาะอันนี้คือพ่ออ่อนเนาะจะได้พ่ออ่อนมื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้เฮา
เออโอ้ยอบซอยกระต่าย
โอ้ซอยกระต่ายกับอบบ่
เออ เออเฮ็ดซอยกับอบ
สองเมนู
เฮ็ดสองเมนูเนาะมื้อนี้เนาะซอยกระต่ายกับอบกระต่ายเนาะ
เออ สองเมนูนำกันเนาะ เออ
แต่ก็ขอโทษขออภัยบางคนเพิ่นเพิ่นบ่กินเนาะ
เออ
แม่นบ่บางคนเพิ่นเพิ่นบ่กินกระต่ายเนาะ
แม่นแหละ
ต้องขอโทษขออภัยเนาะบางคนเพิ่นแบบเพิ่นบ่กินว่าซั่นซะเป็นแบบอันนี้โพนมันตัวเนาะอันนี้คือแบบนั้นก็
แม่นพูน
โพนแล้วก็ตับนี่
ใส่เฮียใส่
เออเพียมันเนาะเพียหั้นแหละเออ
เออเฮีย
เพียมันหั้นแหละนี่คืออันนี้โตมันเนาะนี่ซี้นกระต่ายนี่ขาวเลยเนาะ
เหี้ยบ่
แม่นข้าวคือซีนไก่นี่แหละข้าวคือซีนโอ่งไก่เลย
อ่าเอาซี้นไก่เนาะอันนี้เว้าได้เนาะแต่ว่าหายหน้านี่จะลีกปั๊บๆแล้วเนาะเดี๋ยวเอากองเพิ่นว่าเพิ่นอายว่าซั่น
อ่า
เออเป็นคนบ่ค่อยสู้กองเด้
เอากองว่าซั่น บ่ค่อยสู้กองปานใดแต่สู้หน้าเมีย <laughs> เออหน้ากองบ่อยากสู้สู้หน้าเมียจะได้เฮาอ่าทุกคนนะเราฟังเพลงไปนำเนาะฟังเพลงไปนำเนาะประกอบ <laughs> แกมแด่ฟังเพลงไปนำเนาะบางคนก็
เออหม้อ
สีซึมๆเลยทุกคน
เอาตัวมาอบ
สีซึมๆเลยแล้วคนก็ได้
เออเอาตัวมาอบแล้วตัวนั้นเราซอยเอา
เป็นนะแนวนี้ เออความเจ้าหาบเด้เออเพราะความเจ้าหาบเด้เห็นว่าซอยๆเพราะความเจ้าหาบเด้
โอ้ซอยค่ะบักใหญ่
นี่นะ
เราเครื่องหอมยังบ่แม่ออน
ๆยังวะต้องหอมพากันกำได้ก็ยังเบิด
ตัวนั้นเราเอามาซอยนี่
อ่า อันนี้คือ
ไม่อัน
ตำเนาะโอ้อันซ้ายนั่นกันเนาะ
อืม
ฮะ
จักก็ได้
ใหญ่ก็
นี่คือตำ
เสื้อสีเล็ก
ตามสัวขาวตามแล้วแล้วหิ้มเลย
เครื่องเนาะ เออ เออตำอันนั้นตำเครื่องเนาะตำเครื่องสิอบเด้เนาะ
ว่าสิบอกให้ตัดอายุกอบกหันดีแล้ว
ได้ยินเสียงเพลงเด้เนาะเราก็ได้ยินเสียงเพลงเด้เพลงลาวทุกคน
อ้อ
แก้วตา
อ้อมอ้อมก่อนบ่อ้อมเท
เออ
เราบอกอ้อม
ตัวดำ
เออ
หัว
นี่เนาะเอานี่เชฟเขาจะได้เชฟเฮาเฮ็ดแซ่บๆเด้อเอาหมวกเลยเนาะ
แซ่บ
เอาเชฟเอาหมวกเลยเนาะเอาเปิด <laughs> ก็เติบอยู่
ผมก็ร้อน <laughs> สร้างสร้างน้ำหูดจัดให้สุมผมกัน
เออสร้างน้ำพูนจัดไปเนาะ สิบพันกีบสิบห้าพันเนาะจัดไปสร้างน้ำพูนนะอ่าเนาะอันนี้มีซอยกระต่ายเพิ่นว่าบ่ได้กินโดนแล้วเด้ซอยกระต่ายเนาะเอามานี่เนาะทุกคนเขาว่าเขามาเบิ่งหลายๆเลยเนาะเพราะว่าคลิปจังซี่บ่ได้หากันง่ายทุกคนบ่ได้หากันง่ายสิหาง่ายๆเนาะคลิปแบบนี้แบบคันบ่อันนั้นอีหลีอีหลอก็บ่ได้หายเนาะบ่หายง่ายเนาะ
เป็นเมนูที่หากินได้ยากได้กระต่าย
นะเห็นบ่เห็นบ่หากินยากเนาะ
เออบ่แม่นเฮาสิกินง่ายๆนะ
ก็มันก็อ่อนอยู่เด้เนาะอ่อนอยู่เด้
อ่อนอยู่
มันก็อ่อนอยู่เด้เปาะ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 นี่ โอ้เสื้อสีแดงสะอ่อนเนาะเนาะเสื้อสีแดงเนาะจงไว้แน่จงให้พ่ออ่อนแน่ <laughs> เบิ่งเบิ่งอีกได้นั่นน่ะเซฟข้าวน้องเมื่อกี้เนี่ยสามเซฟทุกคนขอเพียงกายใจฝากไว้สักหน่อย
อ่ะกูไปทางโม้ยมาไปนั่งอยู่
เนาะ
อ้าวลุงอ่อน
อ่อน
ลุงอ่อนลุงอ่อน
อ่อน
ลุงอ่อนอันนี้ได้หม้อหน่อย
เออ
ว่าที่มะพร้าวนะสิเอาไปหิมบ่
เออโอ้โหแซ่บได้เนี่ย
เอาไปหิม <laughs> มะพร้าวสิเอาไปหิมเลยสิเอาไปทิม
ได้ละ
อ่าเปีย
ต้มเพียกันทุกคน
มาเฮาไหมเนี่ย
ไป
ต้มเพียกันเลยทุกคน
ได้นะ
เอา
จะมาเต็ม
เรามา
ต้มเพียกันเนาะเห็นปะต้มเพียกันนี่ก็
ลูกค้าไปผม
เนี่ยไม่ฟักง่ายกว่าบอก
มาก็มาว่างอย่างมีกัน
เออ
บ่
ดีกว่าที่ป้องคงนงคงนงท่านว่า
บ่ บ่ เออ
สับมือกันนำกันยังค้าเนาะ
อืมซับเบิ่ง
กินมือออกเดือนแม่กลุยหูกับปาตีหิมเลยตีนกับปาตีแหลูกบ่เป็นแล้วมาสั่งจนลูก
ตายมั้ง
อืม
ก็เฮ็ดซอยนี่เฮ็ด
นะอันนี้อบนี่ซอยเห็ดสองเมนู
ช่วงนี้ก็ตำเรียบร้อยเนาะตำแล้วเนาะนี่คือทางเสพของเราที่เสพกันเลยสีซึมๆแล้วเบิ่งเสพๆไปเลยสีซึมๆหน่อยนึงแล้วเบิ่งเสพนี่ก็ได้นี่คือซีนกระต่ายนะทุกคน
ข้าวเพื่อนกับซีนองไก่เลย
เออซีนขาวๆอันนี้อันนี้คือซีนกระต่ายนะทุกคนบางคนบ่เคยเห็นเลยซีนกระซีนกระต่ายเนี่ยป้าก็ขาวๆแต่ให้เห็นได้ก่อนนี่ก็ได้
ข้าวเป็นตาแซมเนาะเบิ่งกะ
เออ เออ ครูเจ้าเจ้าของช่อง YouTube จะให้เห็นคือกันเนาะ
<laughs>
แต่ว่ากินหลายเทื่อแต่บ่เห็นได้คั่วเนาะแต่ว่าโอ้บ่เอาเลขป่าซื้อนำมาบักหลายงวดแล้วเอาเลขป่าบ่แห้งเอาเลขป่าพอแห้งแล้วคนโอ้ซีน
เบิ่งเป็นตาน่ากินขาวๆงามๆเลย
ขาวๆงามเนาะ
ตานะ
อืม
เจ็ดรสเจ็ดเจ็ดซิง
เจ็ดสิงเจ็ดสิงแล้ว
เจ็ดซิงก็ประมาณเจ็ดต้นปลายหรือว่าเกือบเกือบแปดนั่นแหละ
โอ้หลายเติบเนาะ
เจ้าหลายเติบ
เบาไว้ไหมสิบ่เบากว่าเก่าวะ
บอก็เบาก็เบาอยู่แต่มันก็บ่ลดหลายเพราะว่าเรา
เวลา
ได้เกือบว่าเกือบครึ่งของครึ่งเลยนะ
เขาเครื่องพอมันแห้งเนาะเฉพาะคนน่ะนะครอบครัวไปหลายคนว่าซะต่างๆเนาะมาตากมัน
เจ้า เป็นตาคันหาเฮาคนน้อยก็บ่เป็นตาเฮ็ด
แม่นสำหรับคนหลายนี่แม่นแท้ยอมรับคันคนหลายนี่แม่นเป็นตาเฮ็ดก็คันคนน้อยนี่บ่เป็นตาเฮ็ดเดี๋ยวบ่บ่มีเวลาเด้ไปขุดมันก็ไปขายแล้วเด้ อ่าทุกคน เห็นว่าเนาะ
เนี่ยย่องอยู่กับตาเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะบึ้ดมีโทรศัพท์เรา เอาคนหาช่อง YouTube ค่อยไว้เนาะจะบึ้ดเห็นตัวเองอยู่ YouTube นั่นเนาะ บึดเห็นตัวเองอยู่ YouTube นั่นเนาะว่าจังไดเนาะเพิ่นว่าขัวกระต่ายเนาะเพิ่นว่าบ่เคยออก YouTube เด้ ลูกอีลูกเกิดมาก็โอ้ยพ่อเขาเลยวายเด้อ
เออ
บ่แห้งแล้วตีนกระต่ายเนาะ ว่าปักซีนซีโอนก็ยังบ่เข้าซำนี้เลย บ่เข้าปานใดซีโอน
เจ้าซีนโอนบ่ค่อยเข้าปานใด
อ่า ปึ๊บ จะมาฮุกมือว่ามาเฮ็ดเวียกวันนี้
เจ้ามาคุมื้อ
โอ้ โอ้ อันนี้เนาะเซฟของเฮาเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องซีมเพิ่นว่า
บ่ต้องซีมเลย
เห็นเห็นแล้วบ่ต้องซีมบ่ซีมก็จ้างกันแล้วเนาะเพิ่นว่า
เพราะว่าใส่เข้มไปก่อนบ่ต้องย้านจ้างนะ
<laughs>
<laughs> ใส่เข้มไปก่อน
เอาแห้งอะเนาะ อ่าเนาะทาจากบืดดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไปอันนั้นก่อนติซอยก่อนว่าหรือว่าอบก่อน
เดี๋ยวสิเฮ็ดอบไปนำหอม
พร้อมกันเลยเนาะ
เฮ็ดอบไปนำแล้วก็
โอ้เจ้า
โลหะก็ต้องมา
เคยเฮ็ดแล้วบ่เจ้าเคยเฮ็ดแล้วบ่
ซอยต้นหอม
เคยอั่นคั่วมาก่อนแล้วบ่
เอาเรื่องครัวเฮ็ดก็ ถือว่าสมควร เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใน
โอ้เป็น โอ้เป็น
ครอบครัวนั่นแหละ
โอ้เป็นครอบครัวเนาะคันว่าเพิ่นเพิ่นเคยเป็นครอบครัวมาก่อนเนาะ เรื่องอันน่ะเรื่องของกินนี่ ทุกคนนี่เราซอยผักหอมเนาะทุกคนเนาะซอยผักหอมกันเนาะ ซอยผักหอมก่อนว่านี่เนาะ ซอยผักหอมก่อน
อันนี้เอิ้นหอมบัวเนาะ
เอออันนี้หอมบัว
ตัวตัวนี้เอิ้นหอมป้อม
หอมปลอมหอมบัว เออตัวนั้นตัวนั้นก็ตัวนั้นเป้เนาะหอมเป้เนาะ
หอมป้อมใส่ซีหลายๆเนาะ เจ้า
หอมเป้เนาะ
ซอยเริ่มซอยหอมป้อมเนาะ
นั่นแหละ
จากกับบางพื้นที่
แล้วก็
จนคือว่าขั้นตอนกินเนาะ
อันนี้ คือขั้นตอนจนกิน
เอาต่อโดยเอา
เอานี่ไปลวกบ่จะได้
เอาเนื้อมันนี้ไปลวก
อ่า
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดดิบเฮ็ดสุกนะ
โอ้เอานี่ออกกันบ่ ตักนี่ออกกันบ่
เพราะว่าเอาน้ำอบนี้ลวกเลย
โอ้ได้ได้ได้
นะเพราะว่าเอาซีมอบก่อนเนาะว่าสิได้เติมหรือบ่เนาะ
เป็นเป็น ว้าย
ซีมมาก่อนเพราะว่าเซมนี้บ่ต้องเติม
เอาเกลือหน่อยหนึ่ง
เนี่ยเอาเกลือหน่อยนึงเพิ่นว่าจ้างแล้วคันว่าจ้างเกลือแล้วคันว่าเกลือนึงจ้างหน่อยนึง
กะว่าสิใส่บ่ต้องซีมนะก็ว่าเค็มไปก่อน
<laughs> โอ้เก็บไปก่อน
ยังมาน้ำลิ้นอยู่ยังบ่ไปบ้านเกินเหือนยังจ้างอยู่
เออจ้างแน่เนาะจ้างหน่อยนึงเนาะ
อ๋อไอ้นู่น
เออ
ลดลงหน่อยนึงได้ เออเนี่ย
เอออันนี้ลวกเลยก็ได้บ่ลวกเลยเนาะ
ได้บ่เออได้ได้ได้
เพราะว่า
โอ้สิได้ลวกเลยบ่ได้ได้คือกันเนาะ
ลวกเลย
นี่สิลวกกันเนาะ
เพราะว่าบ่ต้องเสียเวลาศึกษาเสียเวลานะ
เดี๋ยวบ่ซั่นนะต้มน้ำว่าซั่นซะ
โดยบ่ต้องเสียเวลาต้มน้ำน้ำนี้ลวกได้เลย
เดี๋ยวสิเวลา เวลาต้มน้ำนะครับเจ้า ลวกเนาะลวกแล้วก็เอาไปซาต้นบ่ซาเนาะ
โดยลวกแล้วก็ไปซอย
ซอยเออ เอาไปซอยเนาะ
ไป
ซอยซอยกระต่ายทุกคน
เพราะว่าคนเขียไตก็เอิ้นก้อย
ก้อยเนาะไทไทเหนือเราซอย
สัญญาเขาเอิ้นซอย
ไทเหนือเอิ้นซอยโอ้ก็ฮ้องต่างกันนะคันว่าไทเด้ไทแต่ว่าลาบเดี๋ยวไม่บริการอบกระต่ายทุกคนอบกระต่ายพร้อมด้วยซอยเนาะซอยกระต่ายทุกคน
เฮ็ดสองเมนูมื้อนี้ก็ตาย
อยู่สองเมนูมื้อนี้อ่าเฮาสิมาลวกว่าซั่นลวกเฮากินสุกเนาะกินดิบแล้วเป็นพยาธิเนาะ
เพราะว่า
กินดิบแล้วเป็นพยาธิ
บ่กินนะเนาะ
กินสุก
บางคนก็บ่กินสุบ่กินดิบสินะต้องเฮ็ดสุก
แม่นๆแม่นๆแล้วก็เป็นพยาธิว่ามาเทื่อหน้านี่ก็คนติดตามปัจจุบันนี้เก้าร้อยปลายแล้วเนาะอีกอีกประมาณเก้าสิบปลายคนน้อยเดียวก็พันคนแล้วก็เริ่มทุกคนเปิด
บ้านเมียเนาะอยู่บ้านสุมโฮงเมืองเมืองอาสะพรเนาะ
โอ้ นี่ บ่ทุกคน
ฝากติดตามช่อง YouTube นำกันช่วยกันติดตามกดไลค์ได้แชร์ได้คอมเมนต์ได้บ่เป็นหยัง
บ่ กดไลค์แล้วเนาะแซ่บก็คอมเมนต์บ่แซ่บก็คอมเมนต์ทุกคน
คือว่าเรื่องการเฮ็ดอาหารมันก็บ่คือกันเนาะเพราะว่าคนอยู่แถวนั้นมันคนละถิ่น
แม่นๆอยู่คนคนละถิ่นเด้ คนละถิ่นมันจะต่างกัน
เฮ็ดบ่คือกัน
นั่นแหละโอ้นี่เริ่มสุกแล้วเนี่ยเนาะ
เริ่มสุกแล้ว
อีกคือหนึ่งนำบ่เนาะหอมเลยเนาะว่าใส่น้ำอบเลยเนาะมันจะหอม
โดย
แล้ววันนี้จะได้เฮาแล้วบ่จึ๊บๆหอกลับคืนบ่บัดนี้
ทอกับพื้นเอาน้ำมาหม้อแล้วมาใส่ใหม่
เอาน้ำคืนเอาน้ำ เอาเอาเซฟเซฟอันนั้นลองซีเบิ่งสุกแล้วบ่
นี่ว่า สุกแล้วนี่เพราะว่าซีนมันเข้าเนาะซีนมันน่ากินสินะ
เดี๋ยว อา
กินดิบเลยก็ได้แต่บางคนก็อาจสิบ่กินดิบสินะ
แซ่บบ่
กำลังนุ่มกำลังแซ่บ
โอเคเนาะอ่ะต่อเลยเนาะนี่แหละทุกคนเฮาใช้โทรศัพท์ถ่ายบ่ใช้กล้องใหญ่กล้องใหญ่ก็มีคล้ายๆแล้วทุกคนเฮาบ่ใส่มันหนักเอาเนาะนี่บ่มาเอาเลย
ก็กำลังยกมาหม้อเนาะ
เออเครื่องปรุงว่าซั่นซะ
เครื่องปรุงส่วนประกอบ
เกลือแป้งนัวมักเผ็ดเออซอยแล้วบ่ซอยบักเผ็ดแล้วบ่ซอยแล้วบ่ซอยบักเผ็ดแล้วบ่ซอยบักเผ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ทุกคน
เฮ็ดก็
อ่ามามามากินนำกันเด้อทุกคนซอยกระต่ายเนาะบางบางคนนี่แบบว่าเขาเจ้า
ยัง คนก็บ่มักเผ็ดเนาะก็กลับเอาสินะ
กลับเอามักเผ็ดก็แซ่บว่าทุกคน
ทางทีมงานจัดมาข้อสามมาร์กอันนี้รักไซซี
จับไฟ
พอนีมข้อสามรักไซซี
<laughs> เห็นบ่อ่าๆจัดไปเนาะโอ้คือเสียไปแล้วนี่แหละเอาไปมาคือเสียไปแล้วนี่แหละ
อ่าเริ่ม
คือคือติ
คล้ายๆคือไปหน่อย
<laughs> คือคือเด้อ
เพราะว่าซอยเฮ็ดเฮ็ดดิบนี่ซอยใส่อัน
ซอยใส่
ซอยเนาะยามบุญยามหยังซอยซื้อซีนซื้อหยังมาซอยนี่ก็ซอยใส่เป็นประจำสินะ
เอาซอยซอย เอ อแม่นบ่เป็นประจำเนาะเขาจะรู้เรียบร้อยเนาะ
โดย
สิบบ่สิบก็สามนาทีแล้วคลิปนี้นะอืมเห็นว่าเพิ่นบ่เคยเข้า YouTube จักเทื่อเห็นตัวเองอยู่ YouTube พู้นแหล้วโอ๊ยเปื่อยๆแล้ว
เอาสิปรุงรสด้วยแป้งนัวเนาะ
ผงชูรสเนาะ
บางบางทีก็เอิ้นผงชูรส
ผงชูรสแม่นล่ะผงชูรสบ่เป็นนะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
บาย <laughs> น้ำมาจัดไปนะมันเนาะ
เอาใส่เกลือไป
เกลือเค็มบ่ล่ะ
โอ้ย
เค็มหน่อยนึงบ่หรือบ่เค็ม
จัดเค็มไว้หน่อยนึง
เอ้ยจะเค็มไปนึงเนาะสอนบันเกินหน่อยนึงเนาะ โอ้เอาเพียซะบ่
นี่ใส่เฮียเนาะเพราะว่าเราต้อง ค่อยๆต้องเอา นานมาเนาะ
เออแม่นๆๆ
บ่ให้มันเป็นฮาร์ดไลน์สินะ
คอยตอกแบบว่ามันจะเป็นฮักก็เป็นฮักในกินมันจะกรอบกรอบๆยำมาก่อนเป็นแบบนี้เนาะ
โดย
เสียเพิ่นเรียบร้อยหมดแล้วนะรอบคอบแล้วเสียเพิ่นเคยเฮ็ดเด้ทุกคน
เติมลงไป
นี่เนาะนี่ต้องขอโทษขออภัยทุกคน ว่าสั่นเนาะคันว่าสั่นต้องขออภัยทุกคนเพราะว่าบ่ใส่กล้องใหญ่บ่มีค่ากล้องจั่งซี้มันมันเข้ามาไกลๆกันเบิ่งแบบนี้สดๆร้อนๆกันเลยเนาะ นี่เนาะโอเคบ่
โอเค
เอาเกลือเป็นนัวใส่แล้วคนมาเลยเนาะ ยังใส่อีกมันนี่เอา
นี่มีอยู่ข้าวคั่วเกี่ยมมาแล้วเนาะ
อู้มีข้าวคั่วอีกทุกคนนี่
ครบ
ข้าวคั่วนี่คำไผจะได้ไหนข้าวคั่วก็เฮาแหละติ
ข้าวคั่วบ่ข้าวไม้บ่ภาคใต้เอิ้นข้าวไม้
แม่นบ่ เออข้าวไหมเนาะ
ข้าวไม้
แต่บ่ฮู้ไผนี่
คนสวรรค์นี่เอิ้นข้าวไม้
ข้าวไหมนะเขาว่าข้าวคั่วก็แม่นแล้วเด้
คั่วก็แม่น
มาอันนี้เด้ตับนี่ใส่หยัง
ตับ นี่ อันนู้นเพิ่นมาสิลวก
<laughs> ลืมตับหน่อยนึงทุกคนเพราะว่าเราจะใส่หั่นเนาะเอา
อย่าได้ตับหัวหน้า ลืม <laughs> ไปลวก ลืมตับเนาะเดี๋ยวนี้เอาลวกได้
เออเอาเอาไปลวกจัก
ใส่ไหม
สี่ห้า นาทีก็โอเคเนาะ
เอาน้ำแห้งแล้วปรุงได้เอาเครื่องหอมใส่
ข้าวคั่วข้าวไหม้อันเดียวกันนั่นแหละ
คนสวรรค์เขาสุดท้ายเขาสิเอิ้นข้าวไม้เนาะ
ข้าวไหม้บางคนก็ว่าแต่ว่าอยู่เขตไชยะเรานี่
ข้าวคั่วเสีย ฮึกนี่คนอยู่เสียเฮาเนาะเอิ้นข้าวคั่วฮึก
อืม ข้าวคั่วคือใดคือคั่วเด้เนาะก็แม่นแล้วเด้คำว่าข้าวไหม้คั่วจนไหม้ก็แม่นของเขาเจ้า นะแม่นคือกัน บ่เถียงเลยเฮาคือก็บ่เถียงเลย นี่แม่นแล้วข้าวไหม้ก็คือคือกัน
อ่าต่อด้วยเครื่องหอมเนาะ
เตือด้วย
เทลงเลย
ต้นหอมเขาโอ
ใส่สีลายๆหน่อยนึงเพราะว่ามันสี
้
นั้น หาให้ดับกลิ่นได้
แม่นดับกลิ่นเครื่องเครื่องเทศก็แม่นเนาะ
บางคนกะ เอ้ย
นี่แหละ ดับกลิ่นแล้วก็ เพิ่นว่าถ้าเคยออกออกอัน YouTube จักเทื่อนี่นะตลอด โอเคเด้แซ่บเลยเบิ่งก็ยังแซ่บแล้วนะเบิ่งหอมๆนี่ เอาคนเลยคนมันเท่
อ่าฟังลุงอ่อนเพราะว่าเซฟบ่ซีมเองให้ลุงมาซีมเบิ่ง เซฟนี่บ่ซีมเองให้ลุงมาซีมเบิ่ง
นี่
มา
<laughs>
มามาซีมเบิ่งได้เลยเพราะว่าเซฟนี่บ่ซีมเอง
เสจะมาซีมนะ เอามาซีมมาซีมมาเอาหนึ่ง
อาจจะหาเพิ่นซิมก่อนเนาะ
สองสามอันเสียบนี่อยู่
ให้จะพาเบิ่งเนาะ
เออ
ข้างกลางเนาะ
เอา
โบ
ซีมได้
เอาพ่ออ่อนจะได้พ่ออ่อนเอาเสียบแล้วเขาคอมเมนต์เลย
รอมึงเนาะ
มาลองเบิ่ง
เสียบนี้ เอา
ว่า
ชาวบวงยาได้อ่านพักยังบ่ได้ก่อย
คอมเมนต์เลย
รู้สึกว่ารสชาติเป็นอย่างไร
นะ คอมเมนต์จะได้เอาคอมเมนต์เสียบเลยว่าเสียบ
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เสียบป่ะ
เอาเนื้อ
อืมแซ่บอีหลี
เสียบอีหลีพี่น้องเนาะ
เนื้อรู้สึกเป็นอย่างไร
อืม เนื้อนุ่มนั้น
นุ่มเนาะ
เนื้อนุ่ม
นุ่มกลมกล่อมเพิ่นว่าไว้อ่าต่อไปเป็นพ่อนิ่มเนาะเออพ่อนัด
ต่อด้วย
<laughs> ขออภัยเนาะ
คนที่สองเนาะ อ่าง
มาได้
ไอเฮาคือกันนี่กะ
มาได้มาเฮ็ด เออเออ
หากันซีอีกได้บ่ทำเสียงบ่ดาวใส่อามอา
อันนี้สิซิม
เซฟเซฟสิบ่ซิมเหรอเนาะ
เอาโอโอนะทุกคนคำโอโอแซ่บๆ
ซิมของอันเซฟเพิ่นสิ จัดเบิ่งสิแซ่บส่ำใดเนาะ
เอาจัดไป
อ่า
บึบเบอร์ เริ่มทุกคนเบ้าเห็นไหมเอาซีมากัน
กำลังกลมกรอบรสชาติ
<laughs> จะให้แซ่บบ่
สุดยอดสุดยอดเออสุดยอดเลย
เนี่ย ถือว่าสุดยอดนะทุกคนถือว่า
เออ
จัดการต่อเดี๋ยวสิเอาเครื่องหม้อมา
ถือว่าเสียบนี่ถือว่าผ่าน
แซ่บเออแซ่บ
ใส่เนาะ
เสียบนี่
หลาย
เสียบเสียบลายแม่นบ่ถือว่าผ่านเนาะเสียบนี่เนาะถือว่าผ่านเนาะ
เออแซ่บนี่คือว่าผ่านรถ
อ่าโอเคบ่
โอเคบ่
ไอ้ลายหนึ่งคนละลายคนละแส
นี่ทุกคนเนาะเบิ่งกันเด้อเนี่ย
เออ
เบิ่งรูปมันนี่โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ว่าไปอีกบ่ดินะเออเสียบทุกคน
อ่าโอเคโอเค
โอ้ยเนาะเอออันนั้นกองมือบังกองทุกคนนี่แหละนี่นี่ทุกคนถือว่าแซ่บอีดีอยู่ว่าเสียบว่าแซ่บแล้วแซ่บบ่ได้อืมแซ่บทุกคนถือว่าโอเคเนาะผ่านทุกคนเสียบห่อแซ่บเนาะ
โอ้น้ำ
นี่เด้อทุกคนอันนี้คืออบเนาะทุกคนเนาะนี่คืออบเอาหอมใส่แล้วทุกคนอันนี้คืออบเนาะดอกหอมใส่ละผักหอมใส่แล้วผักบัวใส่ละนี่ก็คือนี่เนาะนี่ว่าแซ่บเออนี่อันนี้เพิ่นเอาไส้ใส่ว่าซั่นใส่ทุกคนนะอันนี้คือว่าเรียบร้อยเนาะตอนกินเราจะบ่ได้ถ่ายทุกคนว่าเรื่องแบบคลิปของเราคือว่าจบเนาะเซฟเนาะ
เจ้าโอเคคือว่า
คือว่า จบเนาะคลิปของเราเนาะ
จบเนาะ
มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคนว่าโอเคแซ่บเนาะทุกคนเรียบร้อยเนาะอันนี้เด้นี่เนาะเรียบร้อยเนาะจบคลิปของเราก็จบทุกคน